ตอนนี้นะคะครูนี่กำลังทำข้อมูลเพื่อที่จะสอนลูกศิษย์ในสัมมนาวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการ manifest แล้วก็มีหนึ่งอย่างที่โอ้โหพอเจอข้อมูลแล้วเนี่ยต้องมาบอกทุกคนให้รู้รอให้ถึงวันที่ ยี่สิบ ไม่ไหว ก็คือคุณรู้ไหมว่าจักรวาลนะเขาน่ารักกับเรามากเลยนะคะ ทุกอย่างที่เราปรารถนาทุกสิ่งที่เราอยากได้อยากให้เกิดในชีวิตเราอะจักรวาลตอบรับทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าข้อผิดพลาดที่พวกเราอะค่ะเป็นคนทำเองทำให้จักรวาลส่งสิ่งนั้นอะเข้ามาหาเราไม่ได้ ก็เพราะว่าเราไม่อนุญาตให้สิ่งที่เราบอกจักรวาลไว้ว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยเราเองค่ะเป็นคนที่ไม่อนุญาตให้มันเข้ามาในชีวิตของเราเราไม่อนุญาตมันผ่านอะไร ผ่านแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกไป พวกเราส่วนใหญ่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำ หมายความว่าเราอยู่ในอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ด้านลบ อยู่ในความเครียด อยู่ในความกังวล อยู่ในความหดหู่ อยู่ในความเศร้า อยู่ในความจิตตก ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดคำนี้ค่ะคำว่าแรงต้าน อย่างที่ครูนี่ได้บอกไปว่าสิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนาและเราส่งสัญญาณออกไป บอกจักรวาลว่าโอเคฉันน่ะต้องการสิ่งนี้นะ ฉันอยากได้ชีวิตแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่เรียงไปเนี่ยนะคะ จักรวาลให้หมดทุกอย่างนั่นแหละ แต่ตัวเราเองค่ะ เป็นคนที่ปิดประตูกั้นสิ่งนั้นไว้ ไม่ให้มันเข้ามาในชีวิตของเรา ผ่านแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกไปในทุกขณะในทุกๆวันนั่นก็คืออารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ด้านลบทั้งหมดที่ครูนี่ได้พูดมานะคะ ซึ่งจริงๆมีมากกว่านั้นอีก ดังนั้นเนี่ยวิธีง่ายๆเลยที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ manifest สิ่งที่เราปรารถนาได้เร็วมากขึ้น ก็คือการทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในระดับอารมณ์ที่มันเป็นบวก หรือพูดง่ายๆ เอาง่ายสุดๆเลยก็คือ คุณต้องรู้วิธีการทำให้ตัวเองรู้สึกดี หรือว่าอยู่ในแรงสั่นสะเทือนที่สูงที่เร็วและบริสุทธิ์ ซึ่งแรงสั่นสะเทือนนั้นคือแรงสั่นสะเทือนเดียวกันนะคะ กับแรงสั่นสะเทือนของจักรวาล เมื่อไหร่ที่คุณสั่นสะเทือนตรงกันกับแรงสั่นสะเทือนของจักรวาลเนี่ย เมื่อนั้นน่ะสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณได้บอกจักรวาลไปก่อนหน้านี้ว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือว่าทำยังไงให้คุณมีแรงสั่นสะเทือนที่สูงที่เร็วและบริสุทธิ์เหมือนอย่างที่จักรวาลสั่นสะเทือนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถทำได้ ไม่อย่างนั้นคุณไม่สามารถที่จะ manifest หรือว่าเสกสิ่งดีๆในชีวิตคุณที่ผ่านมาเข้ามาในชีวิตได้หรอกครูนี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเคยมีโมเมนต์ดีๆ หรือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ นั่นแหละคือช่วงเวลาที่คุณเนี่ยได้สั่นสะเทือนตรงกันกับแรงสั่นสะเทือนของจักรวาล สิ่งเหล่านั้นจึงหลั่งไหลเข้ามาหาคุณได้ต่อไปนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่ามันสั่นสะเทือนในแรงสั่นสะเทือนนั้นให้ได้ บ่อยๆ ให้ได้เยอะๆ เพื่อให้สิ่งดีๆ สิ่งที่เราปรารถนานะคะ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเราได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะเรียนรู้วิธีการสั่นสะเทือนอยู่ในแรงสั่นสะเทือนสูงเร็วและบริสุทธิ์นะคะ เหมือนอย่างที่คุณเคยทำได้ในบางครั้ง ซึ่งคุณอาจจะทำได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่รู้สูตรของมันนะคะครูนี่สรุปไว้ให้เลยมีทั้งหมด แปด เทคนิคอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า Energy Activation แปด เทคนิคทางพลังงานที่ช่วยยกพลังชีวิตและความมั่งคั่งทุกทิศทาง ถ้าหากว่าใครอยากจะรู้นะคะว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่ช่วยให้คุณสั่นสะเทือนอยู่ในระดับสูงเร็วและบริสุทธิ์สามารถเข้าไปเรียนที่คอร์สนี้ได้เลยนะคะ คอร์ส Energy Activation เป็นคอร์สออนไลน์ที่ครูนี่จัดเต็มมากความยาวประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยความยาวคอร์สระดับนี้บวกกับเนื้อหาที่พรีเมียมขนาดนี้เนี่ยราคาจะเกือบหมื่น แต่เนื่องจากว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ครูนี่ทำออกมาเป็นของขวัญกลางปีนะคะ ให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ลูกศิษย์ที่ติดตามครูฮันนี่มาตลอด ดังนั้นครูที่ทำราคาที่น่ารักมาให้มากๆ ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครูนี่ให้ราคาพิเศษที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทสำหรับ สาม คนแรกนะคะที่ทักมาจากคลิปนี้เท่านั้น รีบทักไปหาทีมงานด่วนๆเลยบอกว่าขอรับราคาพิเศษ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ทักไปหาทีมงานได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอท เค อาร์ ยู เอช โอ เอ็น อี วาย คุณจะชำระเป็นเงินสดก็ได้ หรือจะชำระผ่านบัตรเครดิต รูดเต็มจำนวน หรือว่าจะแบ่งจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็ได้เช่นกัน ออกใบกำกับภาษีได้ด้วยค่ะ รีบทักไปเลยนะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ